ผมพาเบิ่งเฮือนหลังน้อยครับ บรรยากาศก็ดีครับผมอยู่สังขะครับพี่น้อง มาพอแล้วครับผม มาเบิ่งบรรยากาศครับผมเดี๋ยวมาเบิ่งตัวอย่างครับผมเฮ็ด น้อยๆเฮ็ดครับเฮ็ดเป็นแบบน้อยๆขอท่าดีครับ เบิ่งด้วยครับผมงามเลยครับผม อยู่บรรยากาศก็ดีครับผมพี่น้องเอ้ย งามอยู่ครับ แบบ มีระเบียงมีหยัง มีห้องน้ำในโต๊ะครับ หลังคา ร่อนสเปนครับผม เบิ่งจักนาที2 นาทีครับ ครับผมไม้ฟ้าเชื้อรานะครับ ระเบียงครับผม ขอตาดีครับผม ล็อกไว้มีหน้าต่างข้างหน้าครับผมหน้าต่าง โครงสร้างเหล็กครับเสาเหล็กครับ โครงสร้างเหล็กของเลยนี่ พี่น้องเอ้ย เบิ่งงามๆครับ ขายก็ดีครับพี่น้องเด้อ โครงสร้างดีอย่างดีเลยครับผม เริ่มเขาสนิมแล้วครับเสาครับ ใหม่ครับพื้นไม้ครับผม พื้นไม้ฝาครับไม้หนาครับ ไม้ตุลพง ครับมีห้องหนึ่งครับ มีหนึ่งห้อง ห้องใหญ่อยู่ครับความกว้างก็6 คูณ 6ครับ6 คูณ 5ครับ ทางขึ้นครับ ครับดูนิดนึงครับผมดูเป็นแบบครับผม ห้องครัวอยู่ข้างในครับผมครัวน่าจะอยู่ข้างในครับ ผมบรรยากาศดีขนาดเลยห่วย โอ้ครับผม เป็นออกกำลังกายเถอะนะครับโอ้ครับเพิ่งพาลูกย่างตากแดด ขอทาดีแท้ครับผมโอ้ ห้องน้ำอยู่ตรงนี้ครับผม ผมก็อยู่ฟังเลยครับผมอยู่ที่กับฟังเลยไหม สุดยอดเลยครับพี่น้องเอ้ยปวกบ่กินนะครับแบบนี้บ่ต้องย้านปวกครับผม ร่อนสเปนครับผม เป็น โอ้ครับ ของเราไปอยู่ครับผม ออกกำลังกายครับผม ออกกำลังกายสุดยอดเลย โอ้มีห้องน้ำข้างนอกข้างครับผมนี่ ห้องน้ำข้างนอกครับผม โอ้ห้องน้ำอยู่นี่เลยครับนี่ บ่ได้เข้าไปดอกเบิ่งข้างนอกครับผม ดูข้างนอก ห้องน้ำอยู่ตรงนี้ครับ ห้องน้ำอยู่ด้านนอกครับผม ก็ เฮ็ดน้อยๆกระทัดรัดนะครับผมกระทัดรัดครับ สำหรับใครสนใจครับผมเบิ่งได้ครับ ผ่านมาก็ชมได้ครับผม โอ้ ครับผมเอมไว้ ครับ ฝากคำนี้นะครับพี่น้องครับผมสวัสดีครับ